ว่า วันนี้ มีบ้านให้ไปหาน้องแมวนี่นะพอดีเลยเราอยากได้น้องแมว นี่ไงบ้านหลังนี้ไง
ครับ
เข้าไปหาน้องแมวดีกว่า
ผมปตทสีคิ้วจอไหม เอาว่ะ ผมปั๊มน้ำมันปตทสีคิ้ว
เฮ้ย ไม่ได้เจอเลย เจอแล้วเก็บไปก่อน
มันลึกไหมแถวน่ะ
เฮ้ยเจอแล้วตัวที่สอง
เอาเท่าไหร่
เราต้องถือไว้ก่อน
รับมา 100,000
ตัวที่สาม ตัวที่สี่
ปั๊มด้วย
เฮ้ยรีบไปดีกว่ารีบหา
6x4 ก่อจะก้น
เข้าไปในห้อง ห้า
เออ
หกเอ้ยเผลอไปนั่ง เจ็ด
นะ
ลองเข้าไปดูตรงข้างนี้
ติดต่อกับผมเลยได้
เฮ้ยเจอแล้วนั่นไงแป
รับมาแล้ว
ด
บริษัทเขาโยนมา
แปดแล้ว เก้า
บริษัทเขาโยนมาให้
10
เออ
10แล้ว เฮ้ย 11 12
ยังเลย เออ ตรงนั้นมันเป็นสหกรณ์เรื่องอะไร
13 14
เขาปลูกไอ้กัญชา
15เอ้ยเผลอว่าไป
เขาปลูกกัญชา
เฮ้ยมี15ตัวเลยเหรออ๋อหอ
อยู่ข้างปั๊มอ่ะ
เดี๋ยวเก็บใส่กระเป๋าก่อนแป๊บหนึ่งนะไงเสร็จแล้วเขาบอกว่าจะให้บ้านงั้นเหรอ
เออ เออปั๊มด้วยเรามีปั๊มก็ท่อข้างทางจะก้นเด้อ
โอเคโอเค ตอนแรกฉัน
บริษัทเขาจ่ายเลย
ลองไปซื้อดูซิว่ามันอยู่ไหนนะ
เขามันมีบริษัทรับงานเลย ตอนนี้ก็ดีเขาให้งานบ่อย
เฮ้ย มีหนังด้วยเดี๋ยว นะ ใช่พี่ คนนั้นหรือเปล่า
ๆครับ
ทุกคนช่วยคิดด้วยนะ เขาว่าอยู่ในคลิปของ พี่ต้นน่ะ จำไม่ได้จำชื่อไม่ได้น่าจะเป็นพี่ต้นนั่นแหละ
ไหนขนม ไหนร้อน
ถึงละ ได้เวลาซื้อบ้านเรียบร้อย ลองจัดสีบ้านสิ โอ้ สวยมากเลย เดี๋ยวเอาน้องวางไว้ก่อนเสร็จเรียบร้อย นั่งตรงนี้ดีกว่า ดูโทรศัพท์ดีกว่า ได้ตังค์มาหลายแสนเลย เดี๋ยวหยิบมาตัวหนึ่งก่อนจากบนที่นอน โอ้ยตัวเล็กน่ารักจังเลย นอน เดี๋ยวจะไป ไหนดีอ่ะตอนกลางคืนโอเคเดี๋ยวค่อยไปก็ได้พี่ไปอาบน้ำก่อน งั้นน้องก็นอนเลยก็แล้วกัน ไปอาบน้ำดีกว่า ลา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  ให้แต่งตัวชุดนอนเสร็จแล้ว
เกม ยืมรถไป เราของหลานมา
ลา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 
ไปแป๊บเดียว พ่อไปดูงานแป๊บเดียว ถ้าเก่งพาไป
ทุกคน เดี๋ยวเราจะ พาน้องนอนกันแล้วนะ
เร็ว
ปิดไฟข้างนอกด้วย ในห้องอ้าวลืมรีวิวเลยน้องแมวเต็มห้องเลย เข้ามาก็จะเจอฝั่งนี้ ตรงนี้ ตรงเนี้ย ตรงเนี้ยเห็นไหม เนี่ย ตรงนี้แล้วก็ตรงนี้ ตรงนี้
มายืมรถ
ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้
ยืมกุญแจรถหน่อยให้เก่งพาไปดูงานแป๊บ
ตรงนี้ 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 โอเค เสร็จละ บายบุยยัง
ไปปู่มา
นอนดีกว่า
ให้เก่งพาไปลงของหลานแป๊บเดียว ฮะ
ตีหนึ่งผ่านไปไอ้ปวดท้องจังเลยเข้าห้องน้ำดีกว่าณตอนนั้นก็มีคนเคาะประตู ใครเคาะประตูเนี่ยให้ไปดูดีกว่า อ้าวไม่เห็นมีใครเลยนี่
ไหนแกะตรงไหนอะ
ใช่เหรอ ใครมากวนเนี่ยปิดประตูก่อน นอนดีกว่าเฮ้ยลืมปิดไฟห้องน้ำ ตีสี่แล้วเหรอเนี่ยรีบไปทำงานดีกว่า อาบน้ำดีกว่า เฮ้ย ทำไมเมื่อคืนมันมีใครมาเคาะประตูหน้าไปทำงานละ
แต่รถอะ
เดี๋ยวเอาน้องไปด้วยดีกว่า
ไป คือเลยซื้อโซล่าเซลล์เข้ามาแล้ว
เฮ้ย
เดี๋ยว รถอยู่นู่นน่ะ
สนุกจังเลย
มอไซค์อะ
นี่ถึงที่ทำงานแล้วอยากเอาน้องวาง
อยู่รอบเดียวต้องไป
ก่อนก็ลึกกัน
เดินสาย
10 นาทีผ่านไป
ไม่ให้ยืมนะ
กลับบ้านดีกว่า
จะไปไหม
เฮ้ยทำไมขึ้นรถไม่ได้นะโอ้ย รีบรีบรีบเร็ว ต้องไปทำงานที่อื่นอีกเฮ้ย เหนื่อยจริงๆ ก็จบแล้วนะคะ บ๊ายบายค่ะ
ใคร